สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Stardew Valley นะฮะ ในฤดูใบไม้ผลิวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด นะครับ เราก็ตื่นนอนมาแล้วนะ เดี๋ยวขอดูดวงแป๊บหนึ่ง ดวงวันนี้ของเราโอเคเลย ดวงกำลังดีครับ เช้าที่สดใสรอเราอยู่นะฮะ เริ่มด้วยการรดน้ำต้นไม้ในยามเช้าเลยครับ ก็ให้อาหารไก่นะ เราไปรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าต้นไม้เราใช้เวลา สิบสอง วันในการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะผ่านมาประมาณห้าวันแล้วมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวรอดูว่าวันไหนผลผลิตได้ก็เท่ากับครบ สิบสอง วันแหละฮะ โอเค เราไปดูไก่กันต่อครับ ไก่ของเรา เฮ้ย อ๋อ อยู่ที่เดียวกันตกใจหมด คิดว่าเหลือตัวเดียว <laughs> โอ้ เอาเป็นว่าได้ไข่มาแล้วก็ให้อาหารไก่ก่อนนะ ขอบคุณครับน้องไก่ เดี๋ยวเรามาดู quest กันก่อนนะครับ ว่า quest เราตอนนี้มีอะไรบ้างนะ quest จุดเริ่มต้นต้องฆ่า slime อีกสองตัวครับ อันนี้คือโจจ้าโคล่าไปให้ปีแอร์ใช่ใช่วันก่อน พี เอ็ม ปิดเราไม่ได้ไปด้วย แล้วก็ผลิตเตาหลอมนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการเก็บของก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองนะครับ เอาโจจาโคล่าไปให้คุณปีแอร์ที่ร้านสะดวกซื้อก่อนนะครับ แล้วก็จะทำอะไรต่อเดี๋ยวว่ากัน เข้า cutscene ฮะ ตอนนี้เราอยู่กับนายกเทศมนตรีครับ คุณเลวิสวัสดี เราก็เดินมาดูใกล้ๆครับ คุณเลวิสจะพูดว่าอะไรเอ่ย เห็นแล้วมันแทงตาชะมัดเลยคุณเลวิทบอกครับว่าตรงนี้นะเป็นศูนย์ชุมชน ที่นี่คือศูนย์ชุมชนพาริแกนหรืออย่างน้อยเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ ก็คือหลังจากที่โดนเจ้าโจจ้าเข้ามายึดปกครองนะ ก็เหลืออยู่เท่านี้นะครับ มันเป็นความสุขและความภาคภูมิใจของเมืองนี้เลยที่เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย คุณจะมอบงานชิ้นใหญ่โบแดงให้ผมใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ดูสิน่าอายจริงๆ ทุกวันนี้คนหนุ่มสาวต่างเลือกที่จะนั่งอยู่หน้าทีวี มากกว่าจะมารวมตัวกันทำอะไรกับชุมชน แต่ฟังฉันพูดก็สิเหมือนตาแก่ทึมๆเลยใช่ไหมล่ะ บริษัทโจจ้าพยายามมากดดันกับฉันเพื่อขอซื้อที่ดินแห่งนี้เพื่อเอาไปสร้างเป็นโกดังเก็บของ ซึ่งถ้าเป็นโกดังเก็บของมันก็คงจะเสียได้อะนะ เมืองพาริแกนต้องการเงินก็จริง แต่มีบางสิ่งที่หยุดฉันเอาไว้ไม่ให้ขายที่นี่ไป คนแก่ๆอย่างฉันคงจะโหยหาอะไรบางอย่างในอดีตละมั้ง ฮ่า นั่นแหละ ถ้ามีใครสักคนสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทโจจ้าอีก ฉันก็คงต้องมุ่งไปข้างหน้า และขายมันจริงๆเสียที อ๋อ คือคุณลุงรีเวทบอกไว้ว่า ถ้าสมมติเราไปเข้าร่วมกับพวกโจจ้านะ เขาก็อาจจะต้องขายศูนย์ชุมชนตรงนี้ไป แล้วเขาก็พาเราเข้าไปดูในศูนย์ชุมชนครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในศูนย์ชุมชนแล้วครับ คุณเลวิทจะแนะนำอะไรเราต่อนะ อืม อะไรแล้วเนี่ย สงสัยวินเซนต์กับแจ๊สคงต้องเข้ามาเล่นในนี้แน่ๆ ไอ้พวกเจ้าเด็กสองคนนั้นนะ ที่นี่โทรมไปเยอะมากจากที่ฉันเคยจำได้ โอ้โห นั่นเป็นจูนิโม อะไรหรือ เราบังเอิญไปเห็นเจ้าจูนิโมเอาไว้อะแล้วก็ถามคุณเลวิท คุณเลวิทก็งงอะนะ เป็นอะไรไปเธอไม่สบายเหรอ ที่คุณมาหาว่าผมหลอนเหรอ คุณก็รู้อยู่ว่าที่นี่มันมีอะไร เธอเห็นอะไรงั้นเหรอ อืม ฉันว่าไม่แปลกหรอกที่นี่เต็มไปด้วยเจ้าหนูนะ อืม ตกใจซะเวอร์มากคุณเลวิทไม่ทันได้หันไปดูใช่ไหมล่ะเธอกำลังทำให้ฉันกังวลนะเอาล่ะฉันคิดว่าฉันจะกลับบ้านแล้วเริ่มหิวแล้วแล้วคุณเลวิทคุณมาหาว่าผมหลอนแล้วแบบคุณมากังวลเกี่ยวกับผมเนี่ยนะทั้งที่คุณก็รู้ว่าว่าที่นี่มันมีอะไรเฮ้จากนี้ไปฉันคงจะเปิดที่นี่ไว้ตลอดบางทีเธอจะมาช่วยจัดการหนูในนี้หน่อยถ้ามีเวลาว่างอะนะไม่เชื่อมันไม่ใช่หนูมันเป็นพลังงานบางอย่างแน่นอนอะไว้จะกลับมาสำรวจที่นี่เพิ่มเติมทีหลังละกันเขาบอกมาแบบนี้นะโอเคครับเรากลับมาด้านนอกแล้วนะซึ่งด้านในก็เป็นศูนย์ชุมชนที่เราต้องเอาพวกดอกไม้หรือว่าเอาของต่างๆเข้ามาใส่ใน bundle นะครับเพื่อจะปลดล็อกการไปทะเลทรายการพัฒนาเมืองนี้ซึ่งยังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องพัฒนานะไม่รู้ว่าเราจะพอเอาเวลาไปจัดการเมืองนี้หรือเปล่านะเหมือนว่าเราเริ่มจากการมาดูตรงนี้ก่อน sunfish ทางนี้กำลังจะหมดคุณแพมต้องการ sunfish เรารับภารกิจไว้ก่อนถ้าเป็นตกปลานะว่าไม่รู้จะตกได้หรือเปล่าเอาแล้ววันนี้วันเกิดคุณลุงเลวิทด้วยโอ้โหเอาเป็นว่าเราเอาโจจ้าไปให้คุณปีแอร์ก่อนละกันนะจ๊ะ สวัสดีครับคุณปีแอร์ผมนำของมาให้ตามที่ขอจริงๆโอ้โหซาบซึ้งมากๆครับคุณปีแอร์บอกขอคุยหน่อยผมเบื่อที่ต้องเฝ้าร้านแล้วคุณเปิดร้านทำไมล่ะครับปีแอร์โอเคครับเราได้เงินมาเจ็ดสิบห้าจากคุณปีแอร์ quest ของเราหนูรบกวนสำรวจด้านในชุมชนเราก็เดินผ่านชุมชนมาแล้วเรา ไปสำรวจชุมชนสักหน่อยแล้วกันนะตอนนี้เรามีดอกไม้อยู่หนึ่งดอกด้วยเดี๋ยวเอาไปใส่ในศูนย์ชุมชนครับติ้งตองเข้ามาในศูนย์ชุมชนแล้วนะฮะก็มีห้องทรุดโทรมหลายห้องนะห้องแรกที่เราต้องมาก็ต้องเป็นตรงนี้แหละฮะแล้วก็มีภาษาโบราณนะไม่รู้ภาษาอะไรนะเขายังไม่ให้เราจัดการใช่ไหมน่าจะต้องมาพรุ่งนี้เอาเป็นว่าเราสำรวจศูนย์ชุมชนแล้วแหละไม่แน่ใจว่าวันนี้จะลงเหมืองทันไหมนะดังนั้นเดี๋ยวเราขอไปตกปลาบริเวณด้านบนก่อนแล้วกันตอนนี้เรามีเงินอยู่แปดร้อยนะฮะอุ้ยตรงนั้นมีตรงนั้นมีฟองน้ำการที่จะตกปลาให้ได้ตลอดนะฮะพยายามหาที่ที่มีฟองน้ำแล้วก็เราก็หย่อนคันเบ็ดไปจะมีโอกาสที่ตกปลาได้มากกว่าปกตินะปลาจะติดเบ็ดเราเร็วขึ้นแต่ว่าจะเป็นปลาอะไรเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีฮะซึ่งตัวแรกของวันนี้ฮึบ โอเคครับเป็น small mouth bass แล้วก็ได้เป็นเหยื่อตกปลาแล้วก็ของบริจาคพิพิธภัณฑ์นะวันนี้เราไม่น่าจะลงเหมืองทันนะครับดังนั้นเดี๋ยวเก็บเอาไว้ลงวันวันอื่นนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะนำของไปให้ที่พิพิธภัณฑ์ก่อนแล้วกันถือว่ามาเดินสำรวจเมืองนะฮะวันนี้ตอนนี้เรามีของจะบริจาคให้พิพิธภัณฑ์แต่ว่ามันอยู่ด้านล่างใช่ปะตรงนี้เป็นร้านช่างตีเหล็กนะฮะเราน่าจะยังไม่มีอะไรที่จะเอามาทำได้ผมขอมาบริจาคของเข้าพิพิธภัณฑ์ครับหนึ่งชิ้นคุณมีของรางวัลให้ผมหรือเปล่าโลภอะเราต้องการของรางวัลมากกว่าที่คิดอย่างน้อยอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ใช่ปะเราจะเก็บไว้ดอกหนึ่งนะเพื่อที่เราจะนำไป ใส่ในบอโดครับเรามาเดินสำรวจชายหาดหน่อยครับว่ามีของให้เราเก็บไปขายหรือเปล่าเอ๊ะตรงนี้มีขอไปขายก่อนแล้วกันครับเพราะว่ากระเป๋าเต็มแล้วเป้าหมายของเรานะต้องเก็บตังค์เพื่ออัปเกรดกระเป๋าในราคา สองพัน นะถ้าผมจำไม่ผิดเอาเป็นว่าเราไปหาตังค์ก่อนดีกว่าช่วงนี้ยังไม่ได้เริ่มหาตังค์แบบจริงจังเลยครับเพราะว่ามาทำภารกิจให้เมืองอยู่นะซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนในเมืองเนี่ยมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นเราคนเดียวนะต้องมา รับภารกิจที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง คุณลุงเบนได้กล่าวไว้ครับเช่นเดียวกับที่ป้าเมย์ได้กล่าวไว้เรามาหาเงินสักหน่อยดีกว่าด้วยการตกปลานะอย่างที่เรากล่าวไว้ใน อี พี แรกๆว่าเราจะเป็นสายตกปลานะฮะลงถ้ำอาจจะมีลงบ้างนะในการไปหาแร่มาอัปเกรดสิ่งต่างๆนะฮะ แล้วเอเลียสคุณจะมาคุยกับผมทำไมตอนนี้ผมต้องใช้สมาธิในการตกปลาโอ้ฮึบมาเลยครับ herring ห้าสิบเอ็ดนิ้วขออนุญาตขายก่อนนะครับขาย herring ปะการังจริงๆปะการังมันก็ต้องนำไปใส่นะบอโดแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยเก็บใหม่แล้วกันอย่างน้อยวันนี้ก็หาตังค์ให้ได้สัก หนึ่งพันห้าร้อย เป็นอย่างต่ำแล้วฮะด้วยการตกปลาแล้วก็ขายคุณลุงนะเพราะว่าเราจะเก็บตังค์ไปอัพกระเป๋านะฮะตอนนี้ สิบสอง ช่องในกระเป๋าเรามันไม่พอเลยฮะอย่างน้อยก็ต้อง ยี่สิบสี่ ช่องนะว่าแต่เอเลียสไปยืนทำอะไรตรงนั้นคนเดียวตลอดเลยนะคุณชอบธรรมชาติขนาดนั้นเชียวปลีกวิเวกอะนะก่อนที่คุณลุงจะปิดร้านในเวลาห้าโมงเย็นนะดังนั้นสองชั่วโมงเราต้องตกปลาให้ได้สักพันห้านะฮะถ้าเป็นไปได้สำหรับใครที่ไม่ชอบในส่วนของการตกปลานะฮะก็สามารถ skip ไปได้นะฮะเพราะว่าคลิปส่วนมากก็อาจจะเป็นการตกปลานะเพราะว่าผมจะเน้นเป็นสายตกปลานะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการตกปลามันเป็นอะไรที่สามารถหาเงินได้วันต่อวันเลยนะส่วนการแบบทำ farm ปลูกผักแบบนี้มันต้องมีระยะเวลาการรอครับซึ่งสู้การหาตังรายวันแบบนี้ดีกว่านะฮะถึงจะเหนื่อยมากกว่าปกติแต่ว่าก็ได้เงินที่คุ้มค่าครับขอขายปลาเจ็ดสิบสี่ สองตัวเจ็ดสิบสี่จริงเหรออีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ไม่แน่ใจว่า พันห้าร้อย จะพอหรือเปล่านะก็มีโอกาสนะครับถ้าเราได้ปลาดีๆนะซึ่งตอนนี้คันเบ็ดของเราก็ตกได้แต่ปลาธรรมดาด้วยนะผมกะว่าจะเก็บตังค์ซื้อคันเบ็ดราคา เจ็ดพันห้าร้อย เลยนะทีเดียวที่ใส่ได้ทั้งฟิลเตอร์แล้วก็เป็นเหยื่อนะก็จะสามารถตกปลาตำนานได้ด้วยแล้วก็ตกปลาที่มีมูลค่ามากกว่านี้ได้ด้วยนะฮะโอเค พันสี่ร้อย จริงๆถ้าเราตกได้สองตัวนี่คือ perfect เลยฮะสำหรับวันนี้นะซึ่งตอนนี้หลังจากตกตัวนี้ก็ไม่น่าจะทันขายลุงนะเพราะว่าลุงน่าจะปิดร้านแล้วไม่ก็ ตกได้สักตัวแล้วไปขายเคได้มาหนึ่งตัว โอ้แล้วเป็นแอนโชวีหวังว่าจะมีราคาหน่อยนะสามสิบเจ็ดบาทเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตกให้เต็มพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะฮะอย่างน้อยที่เราคาดหวังเอาไว้ว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็น่าจะถึงอยู่นะวันนี้ที่เหลือก็ค่อยไปขายบริเวณหน้าบ้านนะครับเฮ้ยตรงนั้นมีฟองอากาศครับฟองอากาศแบบนี้จะทำให้เราตกปลาได้ดีแล้วปลาก็จะกินเหยื่อเราเร็วขึ้นนะนี่ฮะมาแล้วหวังว่าจะเป็นปลาที่มีราคานะ herring ครับขออีกสักตัวมาปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรก็ได้แต่ขอมีราคาหน่อยนะฮึบนิ่งขนาดนี้เหมือนปลาตายหลังจากกระเป๋าเต็มเดี๋ยวเราจะกลับนะกล่องของขวัญเนี่ยค่อนข้างดีนะในช่วงตกปลาเนี่ยเพราะว่ามันจะให้พวก item ที่เราหาได้บ้างแล้วก็บางทีก็ไม่ได้นะเอาเป็นว่าเราได้โอ้โหเราได้เพชรมาอันนี้คุ้มครับแต่ว่า ต้องแลกกับยอมทิ้งไข่หนึ่งฟองครับเพื่อได้ของวันนี้ก็เสร็จภารกิจที่ชายหาดในการตกปลาเลยครับแพมบอกว่าอยากได้ sunfish แต่เรายังไม่มี sunfish นะตกไม่ได้เลยด้วย แล้วก็ slime เดี๋ยวเราจะไปพรุ่งนี้ถึงเวลากลับบ้านครับก่อนที่เรากลับบ้านจริงๆอยากจะแวะไปไปทำอะไรสักหน่อยนะที่โรงเบียร์ <laughs> แต่ว่าตังเราขอเก็บไว้อัพกระเป๋าก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยสำคัญมากเวลาลงเหมืองแบบนี้นะฮะจะได้มีพื้นที่นะก็กลับบ้านมุ่งตรงเข้าบ้านเลยนะเรามาถึงบ้านเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะขออนุญาตขายปลาที่ได้มาวันนี้สักหน่อยขายตัวเดียวก็ได้ฮะที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ในกล่องก่อนนะครับเผื่อเราต้องเอาไปใส่บัตเดิลนะก็อันนี้เอาไปให้พิพิธภัณฑ์เหยื่อเก็บไว้บ้านก่อนนะฮะแล้วก็เอาขวานเคียวออกมาเราจะไปเคลียร์พื้นที่สักหน่อยสำหรับตรงนี้ farm เราเพราะว่า energy เรายังเหลือนะวันๆไม่ทำอะไรครับตกปลาเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะฮะเพื่อเอา copper ยี่สิบ ชิ้นนะนำมาจัดการทำเป็นเตาหลอมเพราะว่าหินเราขุดเอาแถวนี้ก็ได้ครับแต่ว่า copper มันต้องไปลงเหมืองอย่างเดียวเลยอย่างน้อยผมแบบให้ได้ตังค์อัพกระเป๋านะมันจะได้แบบมีพื้นที่ในการลงเหมืองนะใส่อาหารไปเยอะๆอะไรแบบนี้นะตอนนี้เราเก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นเข้ากุไปก่อนนะครับก่อนจะหมดคืนนี้ไปครับขออนุญาตตัดไม้ก่อนนะครับเคลียร์พื้นที่บริเวณหน้าเล้าไก่ตรงนี้เผื่อว่าเราจะนำไปทำอะไรได้ในอนาคตนะซึ่งก็น่าจะพอดีกับพลังงานที่เหลืออยู่แล้วฮะนี่ฮะน่าจะหมดเกลี้ยงเรียบร้อยเป็นว่าเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อพรุ่งนี้เลยนะวันนี้ถือว่าเป็นการนอนไวแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเช้าๆเราก็ไปลงเหมืองกันนะครับไปทุกคน จบวันที่เจ็ดของเราอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากผ่านวันที่เจ็ดครับเราได้ skill ในการตกปลานะแล้วก็มีสูตรครับเจ้าเหยื่อเพิ่มมาใหม่นะรวมไปถึงสูตรครับ charcoal เหรอแล้วเราขายปลาได้สามสิบบาทโอ้โหโคตรคุ้มคุ้มจริงๆสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เช้าอันสดใสวันที่แปดใน Stardew Valley ของเราฮะเริ่มต้นด้วยการดูดวงเลยเราเป็นคนติดดวงใช้ชีวิตยากลำบากด้วยโอ้โหแล้วเราจะลงเหมืองโอเคไหมเนี่ยวันนี้จดหมายมาแหล่งข้อมูลฉันบอกว่าเธอได้เข้าไปด้อมๆมองในศูนย์ชุมชนเก่าทำไมไม่มาเยี่ยมฉันสักหน่อยล่ะที่พำนักของฉันอยู่ที่ทิศตะวันตกของป่าติดลำธารในหอคอยเก่าๆฉันอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่ช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับหนูตัวปัญหาของเธอก็ได้นะแอมบรัสโมเดียสเป็นพ่อมดโอเคงั้นเราจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปคฤหาสน์ของพ่อมดกันไปหาคำตอบว่าไอ้เจ้าตัวจูนิโมที่มันอยู่ในศูนย์ชุมชนของเรามันเป็นตัวอะไรกันแน่โอเคครับเรารดน้ำต้นไม้แล้วก็เก็บไข่มาเรียบร้อยครับสำหรับอาหารวันนี้เราจะเก็บของที่ไม่จำเป็นทั้งสิ้นทั้งหลายเอาไว้ตรงนี้นะเราจะไปเจอพ่อมดกันก่อนนะครับทุกคนไปเจอกันที่คฤหาสน์พ่อมดด้านล่างครับเรากำลังเดินทางไปคฤหาสน์นะโอ้โหไม่มีสตรอเบอรี่บริเวณริมทางเลยนะฮะใส่ยังไม่ใช่ ช่วงที่พวกพืชผักผลไม้จะขึ้นนะเดี๋ยวเราขอเวลาเดินนิดนึงโอ้โหทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับที่เราเก็บดอกไม้ที่เอาไปใส่ใน bundle มาด้วยนะก็เดี๋ยวเอาเก็บที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปใส่ทีเดียวถึงคฤหาสน์พ่อมดครับเข้ามาสี่เขาบอกให้เราเข้ามาสี่แต่เราเข้ามาก่อนที่เขาจะบอกซะด้วยซ้ำนะข้ามีนามว่าลาสโมเดียสผู้แสวงหาสัจธรรมแห่งเวทมนต์สื่อกลางระหว่างสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่ไร้ตัวตนผู้เชี่ยวชาญแห่งธาตุทั้งเจ็ด ผู้พิทักษ์แห่งห้องศักดิ์สิทธิ์เจ้าคงเข้าใจแล้วสินะจ้า และเจ้าผู้ที่ข้ามองเห็นถึงการมาไว้เนิ่นนานแล้วมานี่ข้าอยากจะให้เจ้าดูอะไรบางอย่างเอาละครับเขาจะล่อลวงเราไปให้ดูอะไรหรือเปล่าจับตาดูอือหือนี่คือพลังพลังมหาศาลครับโอ้โหพ่อมดโชว์ให้ดูเจ้าเคยเห็นหนึ่งในพวกเขามาก่อนใช่หรือไม่ yes เพิ่งเห็นมาเมื่อวานเลยฮะตอนที่ไปหาคุณเลวิทพวกเขาเรียกตัวเองว่าจูนิโม เป็นจิตวิญญาณลึกลับแต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างจูนิโมตอนนี้ปฏิเสธที่จะคุยกับข้าอ้าว มีพลังจริงไหมเนี่ยข้าไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไมพวกเขาถึงเข้าไปอยู่ในศูนย์ชุมชนแต่เจ้าไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวโอเคไม่กลัวก็ได้ถ้าพ่อมดบอกว่าไม่ให้กลัวเจ้าพบแผ่นป้ายสีทองที่เขียนด้วยภาษาแปลกๆงั้นเหรอ ช่างน่าสนใจจริงๆรออยู่นี่ก่อนข้าจะไปดูด้วยตัวเองและข้าจะรีบกลับมาให้รอจริงเหรอ เฮ้ยโอ้โหไม่ก็คุณพี่แก teleport ไปเลยฮะแล้วเราทำไงอ่ะเนี่ยงงอันนี้ teleport ไปแต่ว่าเดินกลับเข้ามาอะไรครับเนี่ยข้าเจอบันทึกนั้นแล้วภาษาเลือนลางแต่ข้าสามารถถอดรหัสออกมาได้เราจูนิโมยินดีที่จะช่วยเหลือท่านในทางกลับกันเราขอของขวัญแห่งหุบเขาแห่งนี้เป็นการตอบแทนหากท่านเป็นหนึ่งเดียวกับป่าแล้วท่านก็จะเห็นลักษณะที่แท้จริงของแผ่นป้ายนี้เขาหมายถึงถ้าเราเอาของไปใส่ใน bundle ในศูนย์ชุมชนหมดใช่ปะอืมหนึ่งเดียวกับป่าเพราะเขาหมายถึงอะไรกันนะฟุตฟิตฟุตฟิตจะฟุตฟิตทำไมล่ะฮะอืมอ่าฮะจะโชว์เวทมนต์นะดิชวนเรามานี่อีกแล้วชวนมาดูโชว์พิสดารของเขาอีกแล้วเนี่ยหม้อใหญ่ของข้าเต็มไปด้วยส่วนผสมจากป่าต้นเฟิร์นอ่อนต้นมอสบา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 ได้กลิ่นไหมไม่ได้กลิ่นนี่ลองดื่มดูสิ จะให้เราดื่มด้วยเหรอ <laughs> เอาดื่มก็ดื่มวะมา ให้พลังงานบวกยี่สิบหกหน้าเขียวหน้าเขียวแปลงร่างเป็น The Hulk ไม่ใช่ละโลกตอนนี้เริ่มกลายเป็นสีเขียวแล้วพ่อค้าหลอกเราแบบ smoke weed หรือเปล่าเนี่ย ต้นไม้ต้นไม้ตอนนี้ฉันอยู่ท่ามกลางต้นไม้มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดต้นไม้แยกร่าง <laughs> อะไรกันครับเนี่ยนี่เรากำลังเมาเหรอหรือเรานั่งรถไฟขึ้นไปบนสวรรค์แล้วเนี่ยตอนนี้เออ เจ้าได้รับพลังแห่งเวทมนต์แห่งป่าแล้วตอนนี้สามารถถอดความหมายที่แท้จริงของแผ่นป้ายจูนิโมได้แล้วขนาดนั้นเชียวโอ้โหคุณพ่อมดเล่นผมซะละหลอกให้เราดูดบ้องหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เออเวลาที่เราเสียไปเนี่ยมันไม่กี่นาทีเองนะจากตอนเช้าอ่ะถือว่าทำเวลาได้ดีมากเอาเป็นว่าเราจะรีบกลับบ้านก่อนนะครับเพื่อเอาของไปเก็บแล้วเราก็จะอุ้ยอันนี้ไว้ใส่น้ำ bundle ได้เราก็จะไปเหมืองเพื่อไปเอา แร่ vibranium ไม่ใช่สิ เราจะไปเอาเจ้า copper นะ มาใช้ในการสร้างเตาหลอมนะฮะ ต้นไม้ก็เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยหาเวลามาถางแล้วกันนะฮะตรงนี้ โอเค เราถึงบ้านแล้วเราจะขอเก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นเอาไว้ที่บ้านก่อนนะ ผมขออนุญาตเอาซาเดนกับแอนโชวีไปด้วยแล้วกัน เผื่อว่าจะเป็นอาหารได้นะ ก้นเราพร้อมแล้วเราจะไปลงเหมืองกัน เพื่อหา copper จำนวน ยี่สิบ ชิ้นนะฮะ เราเจอของที่มาใส่ใน bundle ดังนั้นเดี๋ยวเอาไปเก็บที่บ้านกันครับ เพราะว่ากระเป๋ายังไม่พอนะตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปที่เหมืองใช่ป่ะ แล้วเราจะขุดเอาเฉพาะแค่ copper นะ ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็พวกหินอะไรแบบนี้เราจะทิ้งไว้ในเหมือง ถ้ากระเป๋าไม่พอนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะพอแหละ เรามีให้เราเก็บขนาดนี้ อย่างน้อยเราก็ต้องเหลือไว้สักหนึ่งนะ เอาไว้ใส่ใน bundle เราใช้เวลาเดินทางเกือบสองชั่วโมงอะจากเมื่อกี้เพื่อที่จะเข้าเหมืองนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการเตรียมตัวครับ พลังงานฟิตเต็มเปี้ย let's go ครับ ตอนนี้เราลงเหมืองไปชั้นที่สิบแล้วเราก็ลงไปชั้นที่สิบเลย แล้วก็เริ่มด้วยชั้นสิบเอ็ดวันนี้เราอาจจะลงเหมืองให้ได้มากกว่าเดิมนะ นี่ไง copper เจอละ เฮ้ย ตรงนี้มัน coal อะ coal เราก็ต้องการนะจริงๆอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน เรามาเพื่อตามหา copper ครับ เราหาประตูลงชั้นต่อไปก่อนครับ โอ้ มี geode ด้วยแต่ว่าตอนนี้เราต้องสู้กับเจ้า slime เรามี quest จัดการ slime อีกสองตัวนะที่ยังขาดอยู่ ให้สำเร็จ อืมโดน slime ตี มีของที่เต็มกระเป๋าไปหมดนะ ที่เรายังไม่มีที่วาง เป็นว่าเดี๋ยวขอหาบันไดให้เจอก่อนนะฮะ แล้วก็จะกินอะไรสักหน่อย ยี่สิบห้า พลังงานเรายังเหลือเฟือ ตรงนี้มี geode ขอใช้เวลาหาบันไดสักครู่ครับทุกคน ผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละ แถวนี้ไม่น่าจะมี ผมว่าอาจจะมีอยู่ นี่ไง เจอแล้วบันได เราเจอบันไดแล้วครับ ลงไปชั้นต่อไปครับ ชั้นนี้เป็น อุ๊ย แล้วเราเจอทางลงเลยอ่ะ เอาไงดี วันนี้เขาบอกว่าดวงเราไม่ค่อยดีนะ แต่ว่ามาขนาดนี้ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เราเจอ slime นี่หว่า เราขอไปจัดการ slime ตัวนี้ก่อนนะฮะ เพื่อให้ quest ของเราเสร็จสิ้นฮึบมา slime เจอกัน อืม โดนกระโดด โดนกระโดดตี เรียบร้อยครับ วันนี้เราเน้นมาขุด copper นะ ดังนั้นที่ไหนมี copper เราจะขุดครับ ไปต่อครับที่ชั้นที่สิบสาม let's go โอเคครับ เราลงมาชั้นที่ สิบสาม แล้วก้อนหินเต็มไปหมดเลย เราจะหาบันไดนะ แล้วก็แร่ copper ที่เราใฝ่ฝันหา เราเจอครับหนึ่ง ขอเคาะกล่องแป๊บ เอ้ย เราเจอแหวน แหวนหนึ่งดูด item เปอร์ เฮ้ยเฮ้ยปูอย่ามายุ่ง ปูอย่ามายุ่ง ผมจะเอา copper ไม่ยุ่งก็ไม่ได้วะเข้ามาขนาดนี้ ผมคงต้องตีคุณละ นี่ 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 อยู่ไหนเอ่ย บันได หาไม่เจอเลย อาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้นะ ไหนลองเคาะดูซิปึ๊บ หรือจริงๆบันไดมันจะอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง นี่ไง เจอละ ไป ชั้นสิบสี่ฮะ โอ้ copper เพียบเลยชั้นเนี้ย ขออนุญาตเอา copper แป๊บครับ โอเค มีอีกไหมเอ่ย แล้วเราเจอบันไดลงไปชั้นสิบห้าแล้วแต่ว่าเราขอเอา copper ก่อนนะ เพราะว่าเราน่าจะลงแค่ชั้นสิบห้าครับวันนี้ slime โห คุณมาตีผมแบบนี้ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม ผมตีคืนนะฮะ slime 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 ปลาก่อนแล้วกันครับ อืม อิ่มท้องสบายใจ เรามีบันไดแล้ว มีคนจู่โจมเราทางอากาศครับ หน่วยจู่โจมทางอากาศฮึบมาดี มาดี เราต้องการ copper โอ้ตรงนี้เราขอเก็บแร่ก่อนนะฮะ copper ตอนนี้เรามีอยู่สิบหกนะเฮ้ยปูอย่าเพิ่งมายุ่งได้เปล่าเรียบร้อยโรงแรมปูฮะตรงนี้มีอะไรเอ่ยทั้งหมดต้องการยี่สิบชิ้นใช่ไหมตรงนี้เราได้ยี่สิบสองแล้วถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจครับเราลงไปชั้นสิบห้ากันโอเคครับทุกคนชั้นสิบห้ามันยังเป็นชั้นลืมไปเลยนี่ว่ามันต้องเป็นชั้นที่ยี่สิบใช่ป่ะมันถึงจะ save เอาเป็นว่าไหนๆก็ลงมาแล้วต้องลงไปถึงชั้นยี่สิบอะถ้าเป็นไปได้ซึ่งไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าด้วยนะวันนี้ตอนนี้เราเต็มกระเป๋าหมดแล้วแต่ว่าเรายังมีแหล่งพลังงานอยู่นะมาลุ้นครับว่าเราจะไปถึงชั้นยี่สิบหรือเปล่าว่าเราต้องเจอเจ้าสลามกับเจ้าแมงนั้นตลอดเลยอะซึ่งเราไม่อยากตีพวกเขานะจริงๆอะเราต้องการหาแค่บันไดโอเคชั้นสิบหกโอ้แล้วเริ่มมาเริ่มมาก็เอาเลยคุณมาสองคนแบบนี้เลยเหรอคุณจะลุมผมเหรอคุณจะลุมผมเหรอผมไม่ให้คุณลุมผมหรอก นี่เป็นไงล่ะแต่ว่าเราจะทันก่อนถึงเอ่อเที่ยงคืนหรือเปล่าเนี่ยซึ่งสุ่มเสี่ยงมากครับตอนนี้อาจจะต้องยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกันเดี๋ยวยังไงถ้าไม่ทันแล้วมันไปติดอยู่ชั้นเจ็ดสิบแปดอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะขอกลับก่อนนะแล้วค่อยขึ้นมาใหม่เพราะว่าเป้าหมายหลักวันนี้คือ copper ฮะแต่ว่าเราจะลองขุดไปก่อนนะถ้ามันโชคดีเจอบันไดไว้อะไรแบบนี้ก็ลงไปให้ถึงชั้นยี่สิบครับผมขอกลับเลยดีกว่าเพราะว่าเราได้ copper มาแล้วนะเดี๋ยวกลับไม่ถึงบ้าน Let's go ครับขออนุญาตกลับบ้านกันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวแวะเอาของไปใส่ใน bundle สักหน่อยนะน่าจะได้สักสองต้นไม่แน่ใจว่า bundle มันเปิดให้เราใส่หรือยังนะวันนี้หวังว่าจะทันนะครับเพราะถ้าไม่ทันเราก็คงจะสลบนอกบ้านนะแล้วก็อาจจะโดนเรียกเก็บเงินมูลค่า หนึ่งพัน อะไรแบบนี้นะฮะไปรีบไปรีบไปรีบไปโอเคมาหนึ่งต้น หนึ่งต้นโอเคครับที่เหลือเรามาใส่วันต่อไปแล้วกันนะฮะ let's go let's go แหวนดึงดูดจริงๆมันก็น่าเล่นนะนะแต่ว่าผมชอบอันนี้ดีมากกว่ามันส่องแสงสว่างในยามค่ำคืนให้เรานะดังนั้นก็ตามนั้นแหละใช้อันนี้ดีกว่าส่วนอนกก็ทิ้งไว้ในถ้ำนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปดูหินกันครับว่าเรามีหินเท่าไหร่เรามีหินอยู่โอ้ร้อยสิบแปดเราน่าจะสร้างได้นะนี่ไงเราสร้างเตาหลอมได้แล้วครับทุกคนเอาเป็นว่าเราได้เตาหลอมมาแล้วเราวางตรงตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่าหน้าบ้านได้ปะโอเค วางเตาหลอมนะฮะแล้วเราก็ยัด copper เข้าไปเที่ยงคืนพอดีลูบหัวเจ้าตู่สักหน่อยฮะแล้วก็เข้านอนครับจบวันที่แปดของเราครับ skill การทำเหมืองของเรานะขึ้นมาเลเวลสองแล้วก็ skill การต่อสู้เลเวลหนึ่งฮะสำหรับ อี พี นี้นะฮะเราก็ได้ทำตามเป้าหมายของเรานะเริ่มจากการเอาโจจ้าโคล่าเนี่ยไปให้คุณปีแอร์ที่ร้านนะฮะแล้วก็เก็บดอกไม้เปิดศูนย์ชุมชนนะฮะแต่ว่าเรายังใส่ bundle ดอกไม้ไม่ครบนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปใส่ใน อี พี หน้านะครับแล้วก็เราไปลงเหมืองถึงชั้นสิบจริงๆมันถึงชั้นสิบหกนะฮะแต่ว่ามันน่าจะ save ให้แค่ชั้นสิบห้านะฮะเราค่อยไปลงกันใหม่ อี พี หน้าเราก็อาจจะไปลงถึงชั้นยี่สิบนะรวมถึงการนำ bundle ดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิไปใส่นะฮะถ้า โชคดียังไง อี พี หน้าเราอาจจะได้สร้างเล้าไก่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะหวังว่าจะสนุกกับคลิปของเรานะเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ